สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Project Zomboid นะครับผมก็อย่างเคยครับวันนี้ไม่ได้มาเล่นครับแต่จะมาแนะนำ mod นะครับผมซึ่งเป็น mod ที่ผมเล่นอยู่นะครับผม mod ตัวนี้เป็น mod Cosplay เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเลยครับผม mod นี้เลยนะ ก็โอเคเจ้า mod ตัวนี้ครับเป็น mod เกี่ยว Cosplay ก็ตามชื่อเนาะ ก็จะมีชุด Cosplay figure นะครับผมใครได้ดู LIVE ตอนที่ผมเล่นกับเพื่อนตอนนั้นก็จะได้เห็นผมใส่ชุดชินอน 02 ประมาณนี้เนาะก็โอเควิธีการที่เราจะซื้อพวก figure ชุดต่างๆเนี่ยวิธีซื้อไม่ยากครับให้เรากดตัว B ทีนึงฮะปุ๊บ จะมาเข้ามาในคำว่าประดิษฐ์เห็นไหมแล้วเรามาเลือกหัวข้อครับคำว่า Cosplay นี่ฮะ เลือกมาเลยนี่เห็นนี่ตรงนี้นี่ครับ Cosplay คลิกมาปุ๊บมันก็อยู่หน้านี้เลย ก็ชุดต่างๆนะครับมันจะใช้ธนบัตรนะครับผมของในเกมซื้อนะครับ เราต้องไปหามาซึ่งมันหามาก็ไม่ได้ยากนะการหาธนบัตรในเกมเหมือนเขาจะอัปเดตตรงนี้มาให้ด้วยเราแค่ไปหาพวกกระเป๋าเงินมาครับกระเป๋าตังในเกมทั้งหมดเนี่ยเอามาแลกตรงนี้ได้มันจะได้ทีละ5ธนบัตรนะครับ แล้วก็ สามารถใช้บัตรเครดิตได้ที50ธนบัตรนะครับผมก็โอเคก็วิธีการหาเงินในนี้มันก็มีเนาะเราจะได้ไม่ต้อง <laughs> ไปลำบากหาตามเคาน์เตอร์ เก็บเงินนะครับผมเขาเรียกเคาน์เตอร์เก็บเงินใช่ไหมก็น่าจะใช่แหละก็โอเคจะได้ไม่ต้องลำบากในการหาเงินมากเท่าไหร่เราก็แค่ไปหาเป๋าตังจากศพซอมบี้ก็ได้บัตรเครดิตจากศพซอมบี้ก็ได้นะครับผมก็ชุดพวกเนี้ย มันค่อนข้างที่จะมีเยอะนะครับเห็นไหมแต่มันค่อนข้างที่จะใช้เงินเยอะด้วยเหมือนกัน ส่วนตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่า เป็นการ์ดเนาะถ้าสมมติเราสวมใส่การ์ดนี้เข้าไปอย่างที่ผมทำอยู่นะเราก็จะสวมบทบาทเป็นคนนี้ ใน The Walking Dead เห็นไหม โดยที่เราไม่ต้องใส่ชุดเยอะแยะเลย จะได้ไม่ต้องเปลืองน้ำหนักด้วยแล้วก็มีอีกหลายๆชุดครับส่วนตรงนี้จะเป็น figure จะมี2ขนาดครับก็คือเป็น figure แบบจีบีตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับผม อีกอันนึงก็จะเป็นแบบ1ต่อ1นี่ฮะแบบตัวใหญ่อย่างนี้เลย นะครับก็ถ้าใครสนใจใครเป็นสายโอตะก็ แนะนำครับ mod นี้เลย Cosplay นะครับผมก็ไปโหลดมาลองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ mod นี้มีดีอย่างนึงก็คือปืนครับปืนนี้ไม่ใช่พ็อปนะครับผมปืนอันเนี้ยมันเป็นปืนของชินอนนะครับอันนี้ยิงได้นะครับไม่ใช่ยิงไม่ได้นะแล้วก็อีกอันนึงที่เป็นอาวุธนะครับสามารถซื้อได้เลยนี่ครับของอีวานะครับผมอสุกะไม่รู้ว่าผมเรียกถูกหรือเปล่าน่าจะเป็นของคนนี้แหละ นะครับสามารถเอามาแทงซอมบี้ได้นะครับไหนๆก็ตังพอแล้วผมขี้เกียจเสกตังใหม่นะ อ่ะ นี่ฮะเราสามารถเอามาเป็น <laughs> อาวุธได้นะครับไม่ใช่แค่ prop เท่านั้นแต่สามารถ สับสับแทงได้นะครับหวังว่าจะถูกใจสายโอตะกันนะครับผมก็เอาล่ะไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย